วัสดี สวัสดี สวัสดี แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉัน มาพบกัน สวัสดี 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 แสนยินดีที่มาพบกัน วันนี้เธอกับฉัน มาพบกัน สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ ใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง Live Love Love กับลุงตุ๊บปองมาแล้ว ใครอยู่ตรงไหนบ้างมาเลย อยู่ตรงไหนเนาะ อยู่ตรงไหนนะ มีใครมาแล้วบ้าง ทักทายกัน เดี๋ยวลุงแชร์ก่อนนะ มา ใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง ทักทายกันก่อน สวัสดีมินิแก้วเก้า สวัสดีครูปูมินิแก้วเก้าจากกรุงเทพมินิแก้วเก้าจากกรุงเทพ สวัสดีจ้าโน้ต กอดฝากกอดพอใจดีใจด้วย สวัสดีครับพี่ทิพย์ สวัสดีครับ น้องไข่มุกจากสุราษฎร์ธานีมาแล้ว น้องก้าวกทม เลดี้ สวัสดีน้องเลดี้กทม น้ำเย็น สวัสดีลูก น้องพาเพลินโคราช สวัสดีครับ ดีใจนะครับ มาจากหลายจังหวัด ลุงปองก็ดีใจที่ได้เจอเด็กๆก็ได้เจอลุงในหน้าจอเนาะ ไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆ ก็เจอกันหน้าจอไปก่อนช่วงนี้ สถานการณ์ก็ยิ่งแรงเข้าไปอีกเนาะ น้องออเพชร แม่ไพ่ส่วนน้องออเพชรจากนนทบุรี นนทบุรีวิกฤตมากนะ แม่ไพ่ส่วน น้องเลดี้บอก อยากรักลุงปองมากๆเลยค่ะ กอดกอดกอดน้องเลดี้กอดน้องเลดี้ น้องทาน คุณยายปู สวัสดีลูกปันปันปุนปูน สายไหมกทม พี่จิต โอ้โห ชนันดิ ชนิดาภา เดี๋ยวลุงอ่านพลาด ชนิดาภาพี่จิต หิมเคียง หิมเคียง จากเวอร์จิเนีย เจียแจ้วจิตจ้า สวัสดีครับ สวัสดีลูกลูกลิงสนุกจริงๆ ขอบคุณมาก น้องนับตัง อุทัยธานี สวัสดีอูน อ้าว มา วันนี้ ลุงตุ๊บองก็จะขึ้นสมรรถนะใหม่ ยังเป็นสมรรถนะใหญ่ก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวและสุขภาวะทางกาย สมรรถนะย่อยคือสมรรถนะที่6แล้วนะวันนี้ สมรรถนะที่1เรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่ สมรรถนะที่2กล้ามเนื้อมัดเล็ก สมรรถที่3เป็นเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กประสาทสัมผัส แล้วก็ สมรรถนะที่4เรื่องอะไรเนาะ สมรรถนะที่4เรื่องอะไรนะ โภชนาการ สมรรถนะที่5เพิ่งผ่านไปเรื่องอะไรนะ หลังจากโภชนาการแล้วก็เป็นความแข็งแรงความทนทานของร่างกาย วันนี้เป็นสมรรถนะที่ 6 ก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัย พี่ปองจะให้ความสำคัญลุงตุ๊บปองจะให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยนี้มาก เพราะว่า ข่าววันนี้ก็เด็กตกน้ำตายอีก ก็เป็นเรื่องที่ตกน้ำนี่เป็นอุบัติเหตุที่ทำให้เด็กไทยเสียชีวิตมากที่สุดขณะนี้เด็กปฐมวัยนะเสียชีวิตมากที่สุด วันนี้ก็จะเริ่มสมรรถนะที่ 6 เป็นเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งความปลอดภัยเอางี้ก่อนนะเราไล่ก่อนเลยนะพี่ปองกลัวหลงอันที่ 1 เด็กๆจะต้องเล่นอย่างปลอดภัยตามคำแนะนำของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ต้องสอนเนาะอะไรเล่นได้อะไรเล่นไม่ได้อะไรปลอดภัยไม่ปลอดภัย ซึ่งผู้ใหญ่ต้องจัดสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ อย่างเช่นรู้จักถือของถ้าของแหลม ไม่วิ่งถ้าถืออย่างเช่นไม้ลูกชิ้น ซึ่งพี่ปองเคยเจอเด็กนะที่ ถือไม้ลูกชิ้นแล้วก็กินเนี่ยแล้วเดินกินแล้ววิ่งเนี่ยแล้วมันล้มเนี่ยเสียบทะลุแก้มออกมาอย่างนี้เลยอ่ะอย่างเช่นของแหลมมี ถือของแหลมไม่วิ่งการใช้กรรไกรต้องเป็นปลายมนอะไรเงี้ยเป็นต้นหรือต้องบอกผู้ใหญ่ ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นก็ต้องบอกผู้ใหญ่ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเข้าใจเครื่องหมายสัญลักษณ์จราจรซึ่งเด็กต้องรู้เนาะไฟแดงไฟเขียว ไฟเหลือง การข้ามถนนจะข้ามอย่างไรเด็กๆนี่ keyword สำคัญอย่างเดียวก็คือว่าจะข้ามถนนได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ใหญ่พาข้ามอย่างเงี้ยเป็นต้น ปฏิบัติตนในการเดินทางอย่างปลอดภัยอย่างเช่นเวลาที่ นั่งมอเตอร์ไซค์ก็ต้องใส่หมวกกันน็อกอย่างที่พี่ปองเห็นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพ่อแม่เนี่ยใส่หมวกกันน็อกแต่ลูกนี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกและให้ลูกอยู่ทางหน้าด้วยนะเป็นคนที่อยู่คนแรกลมมันก็ปะทะหน้าตีหน้าอย่างเงี้ยเป็นต้นก็อันตรายสำหรับลูก หรือ อย่างเช่นบอกได้ว่าสภาพไหนอันตรายต่อตนเองไม่เล่น บริเวณที่เป็นอันตราย อย่างเช่นบันไดต้องขึ้นบันไดดีๆเด็กต้องรู้จักการขึ้นบันไดถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่ได้สอนเนี่ยนะก็จะเป็นเรื่อง ลำบากมากสำหรับเด็กๆซึ่งต้องสอน เรื่องของไม่ลงเล่นน้ำตามลำพัง บอกได้ว่าสิ่งไหนเป็นอันตรายต่อตัวเอง ใช้สายตาอย่างเหมาะสมใช้สายตาที่ไม่สว่างแสงสว่างจ้าเกินไปอย่างเวลาในห้างเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยพี่ปองก็จะพยายามบอกพ่อบอกแม่ตลอดเด็กเล็กๆต่ำกว่าขวบครึ่งเนี่ยนะเวลาเข้าไปในห้างแสงไฟที่ห้างแสงไฟมันจะจัดมากกว่าปกติเวลาที่เด็กเข้าไปในห้างเนี่ยสายตาเขาจะมองอย่างเงี้ย พี่ปองเคยมีเด็กคนหนึ่งที่พี่ปองได้ดูแลเนี่ยนะอายุประมาณสักไม่ถึงขวบอ่ะอยู่ในขวบนี่แหละพ่อแม่เป็นวัยรุ่นก็พาลูกเข้าห้างอยู่บ่อยมากตามพ่อตามแม่ แล้วลูกเนี่ยจอประสาทตาเขาไม่แข็งแรงสุดท้ายเนี่ยตาบอดจอประสาทตาเสียตาบอดอย่างเงี้ยเป็นต้น สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของไม่ไปกับคนแปลกหน้า ต้องรู้จักที่ตั้งของบ้านของตัวเองถ้าเกิดอะไรขึ้นจะติดต่อใครต้องจำเบอร์โทรศัพท์ของพ่อแม่พ่อหรือแม่หรือเมื่อมีเหตุฉุกเฉินจะต้องโทรหาใครอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย ซึ่งวันนี้จะเริ่มต้นด้วยที่เมื่อวานนี้มีแม่ขอเนาะก็จะเริ่มต้นด้วยของในบ้านก่อนเรื่องในบ้านก่อนเป็นเรื่องลูกลิงตกบันไดซึ่งเด็กๆเนี่ยจะต้องเรียนรู้ในการก้าวขึ้นบันไดเนาะอ้าวเดี๋ยวทักทายกันก่อน มาแล้วมาแล้วรอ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 พร้อมกับแชร์สวัสดีกุสุมา อาฟรินยะลาสวัสดีครับสวัสดีครับ ราชบุรีสวัสดี น้องมินตราอยู่กิโลเมตรที่4คุณณัฐรดา นอนกับนิทานลุงทุกวันค่ะผึ้งน้อยหึงห่างกอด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 สวัสดีลุงตุ๊บปองกับโอ้ยโห ลูกสาวคนเล็กของแม่แมวอ่ะทีนี้ วันนี้เราจะเริ่มต้นเรื่องของสมรรถนะที่6เรื่องของความปลอดภัยด้วยหนังสือเล่มนี้ของลุงตุ๊บปองเป็นชุดลูกลิงปลอดภัยตั้งใจเขียนเพื่อที่จะให้ เกิดความระมัดระวังลูกลิงนี่พี่ปองตั้งใจมากเลยนะลุงตุ๊บปองตั้งใจมากที่จะเซตพฤติกรรมของเด็กๆถ้าเกิดว่าอ่านจนจบซีรีส์ทั้งหมดเนี่ยนะก็จะได้สมรรถนะทั้งหมด39สมรรถนะย่อยใน7สมรรถนะใหญ่เนาะวันนี้จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยมาพร้อมหรือยังใครพร้อมแล้วใครอยากฟังลูกลิงตกบันไดแล้วยกหนึ่งยกหนึ่ง เอาแล้วยกหนึ่งครบ10เมื่อไหร่บอกลุงนะครบ10เมื่อไหร่บอกกันยกหนึ่ง ลูกลิงตกบันไดพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังลุงมีความร้อนเล็กน้อย มินิแก้วเก้าคนที่หนึ่งมาแล้วมาแล้วช่วยลุงนับด้วยนะ ครบหรือยัง ครบหรือยัง สวัสดีตอนเย็นครับ โอเคลุงคิดว่าพอแล้วครบแล้วอ้าวพร้อม ลูกลิงเจี๊ยกเจี๊ยกเสียงใส เดินลงบันไดซ้ายทีขวาที กระโดดอุ๊ยสนุกกว่าตกแอกลงมาจะทำไงดี เจี๊ยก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 ลูกลิงน่ารัก เจอใครที่ลูกลิงรู้จัก เจอเพื่อนที่ลูกลิงรู้จักก็ส่งเสียงทักเจี๊ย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 กก็ส่งเสียงทักเจี๊ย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 ก เจี๊ยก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 ลูกลิงน่ารัก เจอใครที่ลูกลิงรู้จัก เจอเพื่อนที่ลูกลิงรู้จักก็ส่งเสียงทักเจี๊ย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 กก็ส่งเสียงทักเจี๊ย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 กลูกลิงตกบันไดเรื่องตุ๊บปองภาพนารุ ลูกลิงตกบันไดเรื่องตุ๊บปองภาพนารุพร้อมแล้วไปเลย ลูกลิงเจี๊ยกเจี๊ยกจากจากหัวเราะเอิกอากอุ๊ยสนุกดี เดินขึ้นตามขั้นบันได ก้าวเท้าขวาซ้ายเดินได้เดินดีดูนะลูกลิงขึ้นบันไดเองแล้วลูกลิงเจี๊ยกเจี๊ยกจากจากหัวเราะเอิกอากอุ๊ยสนุกดี เดินขึ้นตามขั้นบันไดก้าวเท้าขวาซ้ายเดินได้เดินดี ขึ้นทีละขั้นละขั้นสนุกสนาน1 2 3 4ดูนะลูกลิง เจี๊ยกเจี๊ยกจากจากหัวเราะเอิกอากอุ๊ยสนุกดีเดินขึ้นตามขั้นบันไดก้าวเท้าขวาซ้ายเดินได้เดินดี ขึ้นทีละขั้นละขั้นสนุกสนาน1 2 3 4ขึ้นทีละขั้นทีละขั้นลูกขึ้นทีละขั้นละขั้นสนุกสนาน1 2 3 4เดินเดินอะไม่สนุกกระโดดดุกดุกสนุกกว่านี่ลูกลิงเดินขึ้นบันได ทีละก้าวละก้าว1 2 3 4ขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4ลูกลิงบอกโอ้เดินอย่างนี้ไม่สนุกกระโดดดุกดุกสนุกกว่านี่ ลูกลิงยืนอยู่ชั้น2คิดอยากจะลองโดดจากขั้นนี้โทษทีนะลูกลิงยืนอยู่ขั้น2คิดอยากจะลองโดดจากขั้นนี้เห็นไหมลูกนี้คือชั้นขั้นที่1นี่ขั้นที่2อันนี้คือพื้นลูกลิงบอกว่าโอ้ยเดินธรรมดาไม่สนุกเลยกระโดดสนุกกว่าลูกลิงยืนอยู่ขั้น2คิดอยากจะลองโดดจากขั้นนี้ดูนะ กระโดดตกแอกร้องอ้าวอุ้ยอุ้ยเจ็บเข่าขาหักไหมนี่เห็นไหมลูกลูกลิงเดินดีๆนะก็บอกไม่สนุกถ้างั้นกระโดดดีกว่าแล้วที่สำคัญนะกระโดดจากชั้น2ลงมาเลยนะขั้นที่2ลงมาเลยนะตกแอก ร้องอ้าวอุ้ยอุ้ยเจ็บเข่าขาหักไหมนี่ คลำเข่าน้ำตาหยดแม่เจ็บจริงๆแฮะแม่ช่วยลูกที แม่ลิงวิ่งมาหน้าตื่นเกิดอะไรขึ้นโถโถคนดี ดูสิมีแผลตรงไหนลูกลิงร้องไห้ตรงนี้ตรงนี้ แม่ค่อยๆทำแผลให้ร้องจากทำไมถึงเจ็บอย่างนี้ แม่จับเข่าลูกเบาๆแล้วก้มลงเป่าเพียงเพียงสองที ลูกลิงบอกเข็ดแล้วจ้าต่อไปนี้จะขึ้นลงดีๆจบแล้วจ้า ลูกลิงเจี๊ยกเจี๊ยกเสียงใสเดินลงบันไดซ้ายทีขวาที กระโดดอุ๊ยสนุกกว่าตกแอกลงมาจะทำไงดี จบแล้วจ้าตบมือให้ลูกลิงหน่อย นี่คือเรื่องที่สำคัญมากนะลูกเด็กๆจำคำลุงตุ๊บปองไว้เลยนะจะขึ้นบันไดเด็กๆถ้าเกิดว่าเด็กๆไม่สามารถก้าวขึ้นบันไดเพราะบันไดเนี่ยบางทีก้าวแต่ละขั้นเนี่ย สูงเกินกว่าขาของเด็กๆจะ ขึ้นได้หนึ่งถ้าจะขึ้นบันได ชวนพ่อชวนแม่ด้วยบอกพ่อบอกแม่ด้วยอันที่หนึ่งก็นะอันที่สองขึ้นถ้าเราก้าวขึ้นไม่ได้เด็กๆขึ้นแล้วก็พักขึ้นแล้วก็พักลงแล้วก็พักลงแล้วก็พักขานึกออกไหมครับขึ้นก้าวแล้วก็พักขาก้าวแล้วก็พักขาลงแล้วก็พักขาลงแล้วก็พักขาก็จะ ปลอดภัยกว่าและที่สำคัญเดินดีๆอย่ากระโดดเพราะว่าบางทีก้าวจังหวะของเราเนี่ยมันไม่กว้างพอสำหรับบันไดที่เขาทำไว้สำหรับผู้ใหญ่เนาะเด็กๆก็ต้องระวังและที่สำคัญเวลาเดินลงบันไดเดินดีๆนะต้องระมัดระวังอย่ากระโดดพลาดลงมาจะตกแอกเหมือนจับเจ้าลูกลิงนี่เลย กระโดดตกแอกร้องอ้าวอุ้ยอุ้ยเจ็บเข่าขาหักไหมนี่ คำข่าวน้ำตาหยดแมะเจ็บจริงๆแฮะแม่ช่วยลูกที สุดท้ายแม่ก็เข้ามาช่วยก็ดูแผลมีไหมเสร็จแล้วแม่ก็ทายาให้แล้วก็เป่าเพียงเพียงสองทีแล้วลูกลิงก็สัญญากับแม่ว่าต่อไปนี้จะขึ้นลงดีๆแล้วไม่กระโดดแล้วเจี๊ยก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 ลูกลิงน่ารัก เจอใครที่ลูกลิงรู้จัก เจอเพื่อนที่ลูกลิงรู้จักก็ส่งเสียงทักเจี๊ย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 กก็ส่งเสียงทักเจี๊ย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 ก จบแล้วจ้าลูกลิงตกบันได สนุกหรือไม่ พรุ่งนี้นิทานเรื่องลูกลิงหลงทางได้ไหมคะพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรลุงเตรียมเอาไว้ให้เป็นเรื่องของอันที่หนึ่งคือลูกลิงหลงทางเรื่องที่หนึ่งก็คือลูกลิงตกบันไดไปแล้วใช่ไหมลูกต่อไปก็เป็นลูกลิงหลงทางซึ่งลูกลิงหลงทางเนี่ยเด็กๆต้องไม่ไปกับคนแปลกหน้า เมื่อรู้ว่าต้องการความช่วยเหลือจะติดต่อกับใคร รู้จักสถานที่ตั้งบ้านของตนและที่สำคัญได้คือว่าบอกหมายเลขโทรศัพท์ยามฉุกเฉินได้ต่อไปก็ลูกลิงไม่ยอมนอนก็คือเรื่องของการอยู่ในที่ที่แสงสว่างไม่เพียงพอหรืออยู่กับหน้าจอมากเกินไปก็เป็นอันตรายลูกลิงร้อนๆการจับของร้อน ลูกลิงข้ามถนนเป็นเรื่องของการใช้ถนนหนทางที่ลูกลิงจะต้องรู้จักเครื่องหมายและที่สำคัญเด็กๆจะข้ามถนนได้เหตุผลเดียวที่จะข้ามได้คือต้องมีผู้ใหญ่พาข้าม แล้วก็เป็นเรื่องของลูกลิงตกน้ำซึ่งเป็นอุบัติเหตุมากที่สุดของ เด็กไทยที่เสียชีวิต อ๋ออีกเรื่องหนึ่งลุงตุ๊บปองลืมอีกเรื่องนึงคือไม่ไปบอกเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่เด็กๆต้องรู้จัก say no go tell เด็กๆต้องรู้ว่า สถานการณ์ไหนจะต้อง say no คือปฏิเสธคือไม่ เหตุการณ์แบบไหนคนแบบไหนที่ต้อง go คือไปให้ไกล และสุดท้าย tell บอกมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่จะต้องบอกผู้ใหญ่บอกแม่หรือบอกคุณครูอย่างนี้เป็นต้นเนาะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยจบแล้วจ้า ชอบหรือไม่ใครชอบกด2ใครไม่ชอบกดไม่ต้องกดก็ได้ <laughs> ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เป็นเรื่องลูกลิงหลงทางเรามาดูซิว่าลูกลิงทำไมถึงหลงทาง สนุกค่ะน้องทานเต้นตามเสียงร้องเพลงเก่งมากน้องทานกอดน้องทาน มังกรเคยกระโดดชั้นขั้นที่2เหมือนลูกลิงเลยค่ะลุงตุ๊บปองแล้วเป็นไงลูกมังกรตกแอกหรือเปล่า ตกแอกหรือเปล่า ลูกแก้วมังกรมาช้าไปไม่เป็นไรลูกพาไม่ทันก็ดูย้อนหลังได้เนาะอันตรายนะลูกลิง มังกรเคยกระโดดต้องระวังนะลูกสนุกมากๆขอบคุณนะครับ สนุกขอบคุณครับยินดีรอฟังทุกเรื่องครับ รอฟังครับ โอเคขอบคุณมากลูกให้กำลังใจกัน อ๋อไม่เจ็บมากใช่ไหมต้องระวังนะแต่ตอนนี้ ลูกแก้วมังกรโตแล้วแต่ก็ต้องระวังเนาะ สิ่งหนึ่งที่ลุงตุ๊กปองอยากจะบอกเด็กๆและฝากบอกพ่อแม่เลยนะ ตอนที่เราทำโครงการหนังสือเล่มแรกเนี่ยอันตรายที่สุดของการใช้บันไดเนี่ยกลับไม่ใช่เรื่องของการขึ้นลงบันไดของเด็กๆฝากไว้เลยนะเด็กๆฟังลุงแล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะลูก อันตรายที่สุดกลายเป็นผ้าที่เราวางที่พื้น พ่อแม่นึกออกไหม บางบ้านเนี่ยอย่างบ้านลุงตุ๊กปองเนี่ยมีสมัยก่อนเนี่ยมีนะเวลาเราขึ้นไปชั้นบนเสร็จแล้วเนี่ย ตรง ปลายบันไดทางบนเนี่ยก็จะมีผ้า เช็ดเท้าหรือบันไดล่างเนี่ยเราก็จะมีผ้าเช็ดเท้า ซึ่งอันตรายของเด็กคือเด็กๆเดินมาแล้วไม่ได้ระวังเนี่ยพอบันไดชั้นบนใช่ไหมครับมันก็เหยียบผ้าโดยเฉพาะผ้าที่ลื่นๆเนี่ยก็กลิ้งตกบันไดลงมาเลย หรือเวลาเด็กเดินลงมาแล้วขั้นสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ระวังเนี่ยก็เป็นผ้าที่ลื่นๆที่อยู่บนพื้นซีเมนต์เนี่ยเด็กเหยียบแล้วไม่ได้ระวังเนี่ยก็ลื่น ก้นจ้ำเบ้าหรือบางทีหัวโขกป๊อกกับเสาบันไดด้วยซ้ำไป กลายเป็น อีกอันหนึ่งที่ต้องระวังก็คือผ้าเช็ดเท้าที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นพื้นล่างหรือขั้นบันไดขั้นบนอันนี้ต้องระวังเพราะถ้าพลาดไปนะผ้ามันลื่นพอเหยียบปุ๊บมันสามารถที่จะลื่นถลายแล้วก็ตกบันไดลงมาได้เหมือนกันอ้าวจบแล้วจ้าวันนี้นาเดียเคยกระโดดแล้วค่ะต้องระวังนะลูกสนุกมากค่ะเลดี้กอดลุงปองแน่นๆกอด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 นาดีกอดเลดี้ ที่บ้านมีบันไดวนหิมเคียงวิ่งซนเลยค่ะต้องระวังเนาะต้องสอนลูกนะ แต่ตอนนี้ ลูกแก้วมังกรไม่ทำแล้ว โอเคครับถ้าอย่างนั้น อุ่นจิตบอกว่ามาช้าดูบอลค่ะตอนนี้พักครึ่ง <laughs> ลูกเอกก็ดูบอลอยู่ <laughs> โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้จบแล้วลูกลิงตกบันไดพรุ่งนี้เราจะมาเจอกับลูกลิงหลงทาง ดูซิว่าทำไมเนาะลูกลิงจึงหลงทางได้ก็จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยเนาะสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ทั้งสัปดาห์เลยนะตั้งแต่วันนี้จนถึงอาจจะเป็นทั้งสัปดาห์หน้าเลยก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัยเนาะเพราะว่าลุงตุ๊บปองให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยมาก ถ้าเกิดเด็กๆไม่ดูแลรักษาความปลอดภัยไม่ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยไม่อยู่ในที่ปลอดภัยถ้าเกิดอะไรขึ้นมาบางครั้งเนี่ย ยาวเลยนะถ้าเกิดตกน้ำบางคนเสียชีวิตหรือถ้าตกบันไดแล้วเกิดอุบัติเหตุมากๆอาจจะ พิกลพิการได้เป็นเรื่องที่ต้องระวังเนาะพ่อพ่อแม่แม่ก็ต้องระวังจบแล้วจ้า ลาลาลา วันนี้ต้องขอลาก่อน จำจะต้องจากจรลุงปองลาก่อนลันลาลันลา ลาลาลา วันนี้ต้องขอลาก่อน จำจะต้องจากจรตุ๊ปองลาก่อนลันลาลันลา บ๊ายบายรักทุกคนนะ ฝากก่อนไปทางหน้าจอนี้นะ